หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
เดี๋ยวว่าอยากกินกะเพราพี่นาคินจังเลยคุณนาคินจังเลยครับ ก็เลยสืบเนื่องเป็นกิจกรรมในวันนี้ขึ้นมา
อือหือ
เรา ถูกต้องครับแฟนละครแล้วก็ทุกๆคนที่ตาม Official Line ของผมอะครับ คือผมจะมี Account Official Line ใช่ไหมครับ ก็ใครเข้าไปเล่นเกมอย่างเงี้ยเราก็เลือกผู้โชคดีมา เจ็ด คนครับ แล้วก็รวมๆกับน้องแฟนคลับที่มาเซอร์ไพรส์ด้วยเลยด้วยรวมๆไปมาเลยกลายเป็นงานใหญ่เลยใช่ครับ
อืมแต่วันนี้เหมือนแบบไม่ได้มาแค่เจ็ดคนมากันเพียบเลยนะพี่
วันนี้มากันเยอะเลยฮะใช่ใช่ใช่ครับแล้วเขามีวันเกิดของน้องบางคนที่เขาอยากมาเซอร์ไพรส์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะหลาย
อ่า
ๆ กลุ่มมารวมกัน
เมนูวันนี้จะเป็นผัดกะเพราอย่างเดียวเลยไหมคะหรือว่าอย่างอื่น
อ่าตอนแรกเลยเราก็ต้องการให้มันเข้าคอนเซปต์ในละครก็กะจะผัดกะเพราโชว์ฝีมือเต็มที่สูตรพิเศษของผมฮะแต่ก็ได้ทางทางปุ้มปุ้ยเขาก็มาช่วยด้วย ก็ก็ได้อ่าไข่เจียวสูตรพิเศษ ใส่หอยลายสูตรเด็ดของเขามาช่วยกะเพราต้องกินกับไข่เจียวฮะถึงจะอร่อย แล้วก็วันนี้เรามาที่ชีวิลเลจทางร้านก็สนับสนุนเมนูเด็ดอีกหนึ่งเมนูมาช่วยด้วยชื่ออะไรนะ ขออีกจานอะไรบางอย่าง
อืมเรียกได้ว่าอาหารอร่อยกับบรรยากาศชิลๆ
ครับ ใช่ครับ
แล้วชีวิตจริงนี่ทำกับข้าวเป็นเก่ง
เฮ้ยผมเป็นคนทำกับข้าวแต่ไม่รู้เก่งหรือเปล่านะฮะแต่เป็นคนทำกับข้าว
ต้องถาม
เป็น
ใช่ครับ
เมทัลว่าเป็นยังไง
สูตรเด็ดของเราเลยใช่ไหมอันนี้
ผมเป็นคนทำอาหารไทยคือชอบเป็นคนชอบกินเผ็ดกินรสจัดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำอาหารทำได้หลายอย่างนะฮะ
ต้องถามเมทัลใช่ไหมคะว่าอร่อยหรือเปล่าเคยทำให้น้องทานไหม
ยังไม่มีโอกาสเลย ใช่ยังไม่
ไข่เจียวไข่อะไรอย่างงี้
ไข่เจียวเลยฮะไข่เจียวง่ายไปหน่อยนะทำทั้งทีมันต้องแบบนะฮะ
น้องต้องพิเศษนิดนึง
นิดนึง เคยโม้ไปแล้วครับ เคยโม้ว่าจะทำพวกแบบแกงเขียวหวานเขาชอบเขียวหวานไก่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็จะทำ
แล้วเขามี request อยากกินพี่โดมบ้างไหม
มีครับเขาบอกเราทำพวกอาหารไทยต้มยำพวกแกงเขียวหวานอะไรเงี้ยอร่อยก็
แต่ตอนนี้เราได้แค่โมกับน้องเขายังไม่ได้เคยทำให้กินเลย
ก็มี อ่าโม้โม้ไปเยอะเลยแต่ไม่เคยทำสักทีเลยครับวันนี้ชวนก็ไม่มา
อ่ะแล้วก่อนจะ
อืม
แล้ววันนี้กิจกรรมนี่คือผู้โชคดีนี่คือโหลดเพลงอะไรอย่างงี้เกี่ยวด้วยไหมครับ
มาวันนี้มีการ
อ่าไม่เกี่ยวครับวันนี้แค่แค่เข้าไปเล่นเกมใน
เอาคนละอันกัน
Official Line ครับผมก็คือต่อจากในละครนั่นแหละครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วชีวิตจริงนี่ก่อนจะมานี่ซ้อมทำกับข้าวมาก่อนหรือเปล่าคะพี่โดมก่อนจะมา
เอาตรงไม่ได้ซ้อมแต่แอบอยากซ้อมมากเลยเมื่อวานจริงๆแบบยังคิดอยู่เฮ้ยไปซื้อหมูให้หน่อยได้ป่ะขอลองผัดที่บ้านหน่อยอะไรเงี้ย
<chuckles>
มาลงสนามจริงวันนี้เลย
มาลงวันนี้เลยฮะแต่ได้อยู่ได้อยู่ถ้าถ้ากะเพราไม่ผ่านนี้ที่โมนี่พังหมดเลยเนี่ย
อาเดี๋ยววันเออ
แต่เหมือนตอนอยู่เมืองนอกเราก็ทำอาหารเองอยู่นะ
ถูกต้องพี่มันเริ่มมาจากตอนอยู่เมืองนอกแล้วใช่ครับไฟบังคับ
อืมเดี๋ยววันนี้พี่โดมเอา วันนี้พี่โดมเอารสชาติไหนครับ รสชาติส่วนตัวหรือจะรสชาติเอาตามใจแฟนคลับ
คือจริงๆถ้าในละครเนี่ยถ้าเกิดใครจำซีนนั้นได้เนี่ยตอนเราผัดเนี่ยแล้วป้าข้างบ้านจะตะโกนโวยออกมาเพราะกลิ่นฉุนมากแสดงว่ากะเพราจานนั้นรสมันต้องจัดครับ
อา
วันนี้ก็ขอแบบรสจัดๆนิดหนึ่งร้อนแรงหน่อย
อ่า
อา
ร้อนแรงร้อนแรง
แล้วจะมี
ทำไมน้องไม่มาคะวันนี้พี่โดม
โอกาสได้เจอ
ชวนน้องมาไหม
ครับผม
เออวันนี้ทำไม
คะวันนี้
ไม่ได้ชวนเลยครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมีอีกกิจกรรมหนึ่งว่าจะชวนน้องไปด้วยเป็นกิจกรรมพาผู้โชคดีเนี่ยที่ดาวน์โหลดเพลงของผมเนี่ยครับไปปั่นจักรยานที่สวนรถไฟและปิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตอันนั้นจะชวนน้องไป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 ปั่นจักรยานแล้วไปร้องเพลงด้วยกันครับ
น้องไม่มาคะ
ดูเหมือนแบบน้องกับแฟนคลับค่อนข้างเข้ากันได้ดีสำหรับเมทัล
ค่ะน้องเขาก็น้องก็รั่วๆฮะ <laughs> คือหมายถึงว่าน้องเขาก็โกโก้ของเขาอะผมว่าเขาก็เข้าได้กับทุกคนเป็นคนเข้าคนง่ายฮะใช่
กับแฟนคลับเราโอเคกับน้องเขา
แฟนคลับได้มาชม
ค่อนข้างโอเคนะครับเพราะว่าน้องเขาก็ธรรมชาติธรรมชาติด้วยครับผมว่าไม่ค่อยได้มีแบบมุมอะไรมาก
อืมมีแบบแฟนคลับ
หรือว่าน้องมีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นจากแฟนคลับเรากลายเป็นแฟนคลับน้องไปด้วย
ใช่บางคนบอกพี่โดมตกกระป๋องแล้วไม่สนใจ
ก่อนหน้านี้เหมือนเหมือนมีข่าวว่าแฟนคลับพี่โดมจะห่วงพี่โดมไม่อยากให้เมทัลอะไรอย่างนี้ตอนนี้ก็แบบ
อืมครับแต่เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวนี้ยุคก็เปลี่ยนเนาะแฟนคลับก็เข้าใจเพราะว่าเราก็เป็นเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่แบบเราก็มีชีวิตปกติมีไลฟ์สไตล์มีแฟนมีอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็ก็ปกติครับเขา
รักกัน
ด้วยความที่แบบน้องเขาโก๊ะโก๊ะดูเข้าถึงง่ายด้วยไหมคะแฟนคลับก็เลยแบบ
เข้าใจ อืม ใช่ใช่เขาเป็นคนคุยง่ายแล้วก็คุยแบบไม่ได้มีมุมไม่ได้จุ๊ยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ถามถึงละครนะจบไปเมื่อคืนเป็นไงบ้างฮะ
ก็ดีนะครับคนชอบนะครับก็ผมว่าก็เข้มข้นนะครับตอนท้ายก็ก็เห็นบอกว่าเรตติ้งดีอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
บอกว่าเรตติ้งตอนจบนี่คือก่อนจบนี่ก็ถือว่าเยอะพุ่งเยอะเหมือนกัน
แล้วอย่างนี้มีโอกาส
ก็ใช้ได้ครับสิบกว่าครับ
สิบกว่า อืม
ก็ดีใจแล้วครับครับ
ในฐานะเรานักแสดงเรากดดันมาตลอดแล้วตอนจบเป็นอย่างนี้เรารู้สึกไงบ้างครับ
ก็โอ้โฮหายเหนื่อยเลยครับก็ยังแบบรีบแบบโทรคุยกับเอ่อกับบอสอะครับแบบเออเนี่ยขอบคุณมากเลยดีใจอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าดีใจด้วยนะโดมอะไรอย่างเงี้ยเรตติ้งดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่าคนที่เกลียดราชินตลอดมามาคืนนี้ใจอ่อนยวบเลยค่ะพี่ราชินใช่
ใจอ่อนยวบเลยนะ <laughs> ยวบเลย
อันน่าสงสารมากเลยค่ะรู้สึก
ครับครับก็โดนเอาคืนโดนเอาคืนสะบักสะบอมเลยใช่
อืม มีละครเรื่องต่อไปเลยไหมคะพี่โดม
ยังครับยังก็คุยว่าผมขอชิลขอทำงานเพลงขออะไรก่อนดีกว่า
พอหลังจากเมื่อคืนก็หมดข้อครหาที่ก่อนหน้านี้เคยมีมาหมดเลยเราเป็นไงบ้างพี่
ใช่
happy ไหม
ข้อคนละ
หาว่าแซวว่า
อาจจะไม่ใจอะไร
ครับ
แข็งอะไรอย่าง
อย่างเงี้ย
ครับครับ
เงี้ย
ก็ดีครับรู้สึกดีขึ้นครับผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดอะพี่ใช่เต็มที่ใช่
อืมยังคิดว่ายังมีจุดไหนที่เราต้องแบบพัฒนาอีกไหมพี่โดม
โอ๊ยเยอะการแสดงมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากเลยนะครับเป็นเป็นศาสตร์ที่แบบโอ๊ยแบบที่เรามันก็แตกต่างจากการร้องเพลงโดยสิ้นเชิงซึ่งก็ก็โอ้โฮต้องเรียนรู้เยอะอะใช่ใช่ครับ
อืม อืม โอเคไหมคะ
โอเคนะครับ
โอเคไหมคะ โอเคค่ะ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระ แม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่